สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธนูคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ 2568 นะคะไปดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่หมอก็ขอเช็คพลังงานคุณก่อนเนาะคลิปของแม่หมอนะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะคุณสามารถดูตารางใต้คลิปได้เลยนะคะแม่หมอแปะไว้ให้ที่ description ค่ะ ขอเช็คพลังงานคุณก่อนถ้าพลังงานคุณตรงนะคะคลิปนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็อาจจะเป็นคลิปของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะชาวธนูโอ้โห10 เหรียญความรักมากับความรวยนะเนี่ยนะคะ Judgment ค่ะ King Cups ไพ่พระนะคะ แล้วก็8ดาบค่ะ อัศวินถือดาบแม่หมอมองว่า มีบางคนเนี่ยเข้ามาปลดล็อกชีวิตของคุณนะ มาอุปถัมภ์นะมาช่วยเหลือทางการเงินการทองถึงเวลาที่ทำดีก็ต้องได้ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำค่ะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอปัญหานะคะมืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะก้าวไปยังไงในชีวิตนะชีวิตรักอาจจะ toxic นะอาจจะเจอกับความรักที่ไม่ดีหรือปัญหาในเรื่องของการเงินการทองนะคะบางคนเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวบางคนก็เกิดการหย่าร้างบางคนก็โดนเทนะคะแม่หมอก็มองว่า อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาเกื้อกูลในชีวิตของคุณค่ะและคนคนนั้นอาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนหรืออาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะหรือเป็นราศีสิงห์ราศีเมษแล้วก็ ราศีพฤษภหรือว่าจะเป็นราศีกุมก็ได้ค่ะนะคะ ก็คือคนคนนี้แม่หมอมองว่าปัจจุบันเนี่ยคุณได้รับการช่วยเหลือการปลดล็อกในเรื่องของการเงินการทองถึงเวลาที่คุณจะได้สุขสมหวังหรือตอนนี้คุณอาจจะรู้ว่าโชคชะตาของคุณเนี่ยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะเขาคนนี้เป็นคนที่ดีมากนะคะเป็นคนดีจริงๆค่ะเป็นคนที่อาจจะทำบุญร่วมกันกับคุณมาหรืออาจจะเป็นคนใจบุญอาจจะเป็นคนที่ มีความเมตตานะคะมีความเมตตามาเป็นคำตอบมาปลดล็อกชีวิตของคุณให้เกียรติคุณแล้วก็อ่อนโยนกับคุณมากๆรักคุณปรารถนาดีกับคุณรู้สึกดีกับคุณคือมอบแต่สิ่งดีๆนะคะให้กับชีวิตของชาวธนูค่ะให้คุณได้ปลดล็อกจาก คำว่ามืดแปดด้านในชีวิตอะไรก็แล้วแต่ นะคะแล้วก็คนคนนี้นะคะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่า action นะชัดเจน กับคุณ ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าเชื่องช้านะคะอืดอาดยืดยาดไม่เลยนะคนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณคือเขาเรียกว่า เหมือนกับ เร่งรีบที่จะช่วยเหลือคุณอะทำทุกวิถีทางที่จะปลดล็อกคุณช่วยเหลือคุณแม่หมอรู้สึกว่าใครที่อยู่ใน energy นี้นะคุณจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นว่าชีวิตของคุณนั้นมันถูกโชคชะตาเปิดออกแล้วคุณกำลังจะได้รับนะคะคุณจะรู้ว่าคุณได้รับ การ support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ support จากความรักมาพร้อมกับการเงินที่แบบปลดล็อกชีวิตของคุณเลยค่ะโอเคนะคะ ไปเช็คความรู้สึกของเขาดีกว่านะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆชาวธนูบ้างค่ะ รักมาพร้อมกับเงินทองมาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวย มาพร้อมกับความรู้สึกดีๆของใครบางคนที่รักจริงมากๆนะคะ ได้เจอคนดีคนที่ศีลเสมอกันโอ้โหคุณคะ ไพ่ไหลออกมาตามนั้นก็เลยก็แล้วกันนะคะตามนั้นเลยก็แล้วกันค่ะ เนาะไหลออกมา กระโดดออกมาไหลออกมานะคะแล้วก็นี่9ดาบกับ8ดาบนี่อยู่ตรงกันเลยอยู่ตรงจุดกันเลยนะคะไพ่ไหลออกมาเป็นเซตเลยนะคะเมื่อกี้นี้นะแม่หมอสับไพ่นะแม่หมอมองว่า เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณคุณได้ปลดอันนี้9ดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณนึกภาพเวลาที่คุณรู้สึกว่า อยากจะขอบคุณจักรวาลไหมมันเหมือนกับปลื้มมันเหมือนกับตื้นตันใจมันเหมือนกับว่ารู้สึกเหมือนได้หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคชีวิตมันเห็นแสงสว่างมันเห็นความสดใสอ่ะการลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เอามือแบบเหมือนกับขอบไม่รู้จะขอบคุณจักรวาลไม่รู้จะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้จะขอบคุณอะไรดีอ่ะมันเหมือนมันปลื้มมันตื้นตันไปหมดเลยอ่ะมันเหมือนกับชีวิตอะมันเหมือนกับมีปาฏิหาริย์มันหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ยังไงเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไงมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันตื้นตันใจจนบอกไม่ถูกนะคะประมาณนั้นนะ energy ของคุณนะคะเพราะว่าคนคนนี้ความรู้สึกนะคะ เขาต้องการแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณ เขามีความสุขเขาอยากจะมีลูกกับคุณด้วยนะถ้าคุณสามารถมีได้นะคะหรือถ้าคุณเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาก็รักนะคะคุณรักลูกของคุณด้วยเนี่ยนะทุกอย่างคือสดใสไปหมดเลยคนคนนี้หน้าที่การงานเพียบพร้อมทุกอย่างคือเลิศ perfect หมดเลยนะมี energy ของธาตุไฟด้วยนะเมษสิงห์ธนูนะเขาเป็นคนที่แบบมีธุรกิจส่วนตัวเป็นคนมั่งคั่งเป็นคนร่ำรวยพร้อมที่จะมาเปิดโอกาสคือเหมือนกับเป็นโชคลาภเหมือนคุณถูกรางวัลที่1พร้อมแจ็คพอตอะ ให้กับคุณอะ พร้อมช่วยเหลือพร้อมปลดล็อกคุณเลย คือความรู้สึกเขาที่มีกับคุณคือครอบครัว แล้วก็รู้สึกว่าคุณคือความสดใสคือความน่ารักคือความสดชื่นในชีวิต ไม่รู้สิเขาอาจจะถูกชะตากับคุณเขาอาจจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษเขาอาจจะรู้สึกพิเศษกับคุณมากๆจนอยากจะ ให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้มีโอกาสของความสุขความโชคดี นะในชีวิตของคุณเลยนะเนี่ย เหมือนกับปลดล็อกเลยคุณได้รับโอกาสเงินโอกาสทองโอกาสความรักความเชื่อมั่น ความ อ่อนโยนทุกอย่างเลยนะในชีวิตของคุณเลยนะชาวธนูแม่หมอจะไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วเนี่ยคือมันดีเลิศไปหมดเลยอ่ะจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไปดูกันนะคะว่าแนวโน้มชีวิตของคุณชีวิตรักของคุณเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ มันดีเลิศไปหมดเลยอ่ะ ใครๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องอิจฉาชีวิตของชาวธนูนะที่คุณได้เจอกับคนที่แบบ เมตตาคุณขนาดนี้ค่ะ นะเมตตามาก จะเป็นยังไงคะ The Lover เอาละ บอกได้เลยนะเมื่อไพ่ The Lover ขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้รับพลังงานความรักที่ดีมากๆสวีทหวานมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งใครที่ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นในแบบ ความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งแบบ18บวกอะไรอย่างนี้นะคะ เจอแน่ <laughs> โอเคไหมนะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งทำให้คุณได้มั่นใจว่าเฮ้ยเขารักคุณจริงๆนะเขาปรารถนาคุณจริงๆเขาช่วยเหลือคุณจริงๆเขาอยากแต่งงานกับคุณจริงๆเขาอยากมีคุณเป็นคนในครอบครัวจริงๆมันจะตอกย้ำให้คุณได้รู้สึกถึงความชัดเจนในความรู้สึกของคุณ ว่าการที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ เขาต้องการความรักค่ะนะโอเคไหมเขาต้องการความรักจากคุณเขาต้องการครอบครองคุณเขาเอ็นดูคุณเขาเมตตาคุณทุกอย่างเลยแม่หมอก็มันก็แค่พูดวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละเพราะว่ามันดีเลิศนะคะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขที่สุดการเฉลิมฉลอง ความมั่นใจที่จะเกิดความมั่นใจในชีวิตของคุณนะคะได้สุขสนุกสนานได้ยิ้มแย้มแจ่มใส ได้พลังงานที่ดีนะคะ <laughs> ไปเฮฮาปาร์ตี้กันแบบมันเหมือนกับต้องฉลองอ่ะมันเหมือนนะประมาณนั้นนะมันเหมือนกับคุณเนี่ย เขาเรียกว่าลิงโลดอยู่ในใจอ่ะ เต้นแรงเต้นกายอยู่ในใจอ่ะเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆหรอนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าประมาณนี้เนาะเฮ้ยนี่ชีวิตของฉันจริงๆหรอเหมือนซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนอะประมาณนั้นเนาะแบบเฮ้ยมีเจ้าชายมาแบบถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็สามารถนึกพลังงานของผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ เห็นคุณงามความดีในตัวคุณเมตตาคุณหลงรักหลงไหลในตัวคุณอะไรกันแล้วแต่นะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณเปรียบเสมือนเจ้าหญิงนะที่แบบเหมือนแบบที่เจอเจ้าชายอ่ะเจ้าหญิงผู้ตกยากเนาะแล้วมาเจอเจ้าชายผู้มาพลิก ฟื้นชีวิตของคุณอ่ะอย่างนั้นเลยนะคะ3ถ้วยมานะคะโอ้โห เดือนพฤษภาเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะได้รู้สึกว่าคุณได้รับพลังงานความรักจากเขาเต็มๆเลย 1 การให้เกียรติคุณยกย่องคุณนะคะคุณจะได้ทำหน้าที่สามีหรือภรรยาที่คุณจะต้องแบบ เหมือนเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านนะอันนี้นะคุณต้องยอมรับในส่วนหนึ่งเลยนะว่าคุณต้องเป็นพ่อบ้านที่ดีแม่บ้านที่ดีคุณจะได้รับพลังงานดีๆทำให้คุณรู้สึกว่าการที่คุณปฏิบัติพัดวีการที่คุณทำหน้าที่ของคุณเนี่ยมันไม่ได้สูญเปล่าเลยคุณจะได้รับ การตอบแทน ก็คือชีวิตที่เปลี่ยนไปเลยเขาจะ ให้คุณราวกับว่า ให้คุณอยู่ในบ่อเงินบ่อทองอย่างนั้นนะคะในคฤหาสน์ในบ้านหลังใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสมควรจะได้รับอะความรักทั้งหมด เนี่ยเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะที่ถือถ้วยใบนี้มาให้คุณน่ะถ้วยเนี่ยคือความรู้สึกที่แบบ เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นรักแท้แล้วคุณก็ได้รับพลังงานเนี้ยถ้วยใบนี้จากเขาอะ โอ้ยคุณจะมั่นใจในพลังงานความรักนี้นะคะ เจ็ดดาบ ไม่ใช่ว่าความหมายไม่ดีนะเจ็ดดาบเนี่ยแม่หมอมองว่า ระหว่างคุณกับเขาถ้ายังไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งถ้ายังไม่ได้มีอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกิดยืนยันว่า เขารักคุณในแบบคนรักใช่ไหมเขาอาจจะเอ็นดูคุณในแบบ แบบไหนก็ได้ที่ยังไม่ใช่สามีภรรยาหรือว่าเป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนที่ยืนยันการันตีได้ว่าเขาเสน่หาในตัวของคุณเขาหลงไหลในตัวของคุณ คุณจะได้เจอกับการวางแผนที่แยบยลมากๆที่เขาอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างกับคุณนะคะพฤษภาคมเนี่ย เตรียมตัวไว้ได้เลยค่ะ มีแผนนะเขามีแผนนะคะ อาจจะได้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะคะเช่นของขวัญที่มีค่า นะของขวัญที่มีค่าออกมาจากใจที่เขาจะมอบให้คุณบางครั้งคุณกับเขาอาจจะเป็นวัยที่แตกต่างก็ได้นะคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขามากๆแล้วเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณมากๆเลยนะแต่แม่หมอก็เชื่อว่าการที่เขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างการที่เขามอบหรือทุ่มเทความรักความปรารถนาดีความเมตตาความจริงใจให้คุณเนี่ยเขาเอ็นดูคุณพิเศษแม่หมอเชื่อนะคะว่าคุณจะได้ของขวัญที่ล้ำค่าจากเขาด้วยอาจจะเป็นแหวนเป็นสร้อยเป็นทองเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะได้รับในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเลิศมากนะคะเลิศมาก ไพ่อยากบอกอะไรกับ ชีวิตรักคุณคะเพื่อนๆชาวธนู ไพ่อยากบอกอะไรกับชีวิตรักของคุณคะณตอนนี้เลยค่ะ เมื่อคุณได้สุขสมหวังได้เจอคู่บุญคู่บารมีได้เจอคู่อุปถัมภ์นะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกกับคุณเพิ่มเติมคะ คุณเจ็บปวดมาเยอะแล้วใช่ไหม คุณโดนเทคุณโดนหักอก คุณเศร้าคุณทุกข์หัวใจของคุณมีแต่แผล มาเยอะแล้วใช่ไหม ชาวธนูใช่หรือไม่ตอบมานะคะ คุณสมควรที่จะได้หลังจากนี้นะคะคุณจะได้รับ การชดเชย คุณไม่รู้แหละคุณต้องมีคุณงามความดีในตัวเองคุณต้องเป็นคนที่ดีซื่อสัตย์สุจริตคุณต้องเป็นคนที่จริงใจแน่นอนเพราะฉะนั้น การเป็นตัวของคุณนี่แหละนี่คือสิ่งที่จักรวาลจะตอบแทนให้คุณนะคะคุณจะพลิกผันคุณจะร่ำรวยคุณจะเป็นเศรษฐีคุณจะได้รับการเลี้ยงดูปูเสือที่ดีมากๆจากความรักแม่บอกแล้วว่ารักมาพร้อมกับการเงินมาพร้อมกับโชคลาภที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะคุณสมควรที่จะได้รับ เพราะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เป็นคนที่มั่งคั่งมาก ร่ำรวยมากนะคะ แล้วเขาจะแบ่งปันความร่ำรวยนี้ให้กับคุณ เขาจะให้เกียรติคุณยกย่องคุณ เขารวยระดับไหน เขาก็จะให้คุณเนี่ย รวยได้ถึงระดับนั้น การเป็นอยู่ของคุณ เขาอยู่แบบไหน เขาใช้ของแบบไหน เขากินแบบไหน คุณก็จะได้รับ พลังงานแบบนั้น เท่าเทียมกันกับตัวเขานะคะ เลิศมาก ต่อไปนี้นะคะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงเลยนะ คุณอาจจะมีบทบาทนะคะ ในเรื่องของการช่วยเหลือในธุรกิจการงานของเขาด้วย ก็ขอให้คุณแค่ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะคุณจะได้รับผลตอบแทนที่เลอค่าล้ำค่ามากๆนะคะ คุณจะมีบทบาทในการช่วยเหลือในกิจการงานของเขาด้วยนะ และ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลที่อยู่ห่างไกลจากคุณมากๆ แต่เขาคนนี้นะคะจะ มาอยู่กับคุณค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ โอเคนะคะ ชาวธนูอะไรจะเลิศขนาดนี้ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมาก เพราะแม่หมอก็มันคือทุกอย่างเนี่ยมันมีคำตอบอยู่แล้วในคลิปนี้นะคะ ว่าคุณโชคดีขนาดไหน ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะ เพื่อให้ชาวธนูอื่นๆที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะ ได้รับพลังงานดีๆเหมือนคุณด้วยอะไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณคะชาวธนู แม่หมอมองว่าชีวิตรักของคุณเนี่ยนะ มันเป็นชีวิตรักที่แบบ คือเขาเรียกว่าการเสพติดอะมันมีอะไรบางอย่างนะ มันมีอะไรบางอย่างเขาเรียกว่าเสน่ห์ในตัวของคุณนี่แหละ คุณมีเสน่ห์นะ แต่ว่าชีวิตรักที่ผ่านมาทำไมถึงผิดหวัง บางครั้ง คุณอาจจะไปยึดติดอยู่กับเขามากจนเกินไป แต่ถ้าแม่หมอมองว่าณปัจจุบันนี้ เสน่ห์ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับมา attract นะ มา attract กับคนนี้ มันเกิดการ เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรที่มันตรงกันอะเคมีที่มันตรงกันอะกับคนคนนี้ เขาก็เลยหลงไหลในตัวของคุณมากๆ แต่ที่ผ่านมาถ้าบอกว่าเอ้ยทำไมคุณมีเสน่ห์แล้วทำไมคุณถึงผิดหวัง มันก็อาจจะมีเสน่ห์ที่จะดึงดูดใครบางคนเข้ามาก่อนหน้านี้ แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ยืนยาวนะคะ มันอาจจะเคมีไม่ตรงกันหรือมีอะไรบางอย่างที่สำหรับตัวของคุณเองอาจจะยังไม่ใช่สำหรับเขาคนนั้น แต่คุณใช่ที่สุดสำหรับเขาคนนี้ และแม่หมอก็อยากจะบอกคุณว่า คนคนนี้นะคะ แม่หมอเชื่อว่าเขาหลังจากนี้เขาจะขาดคุณไม่ได้นะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้นะ เขาจะขาดคุณไม่ได้เลยค่ะ อะไรอีกคะที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณค่ะ บางครั้งอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะสงสัยว่าคุณมีเสน่ห์ขนาดนี้ทำไมที่ผ่านมาเนี่ยคุณผิดหวังไง ก็บอกไปแล้วเนอะว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องเจอคนที่แบบเรียกว่าเคมีตรงกันประมาณนี้เนาะ แล้วคนนี้ก็ตรงกับคุณสุดๆนะคะ รักครั้งนี้เนี่ยจะเป็นรักที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณนะคะ พลังงานของคุณ การอายุที่แตกต่างกันหรือวัยที่แตกต่างกันประมาณนี้แม่หมอก็ไม่รู้ว่าชาวธนูเนี่ยจะถูกอกถูกใจ หรือว่า ชอบแค่ไหนแต่ที่แน่ๆมันเป็นพลังงานที่บอกว่าให้คุณเปิดใจนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณให้ยกระดับสูงขึ้น เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้นะถ้าคุณเปิดใจนะคะ มันจะยกระดับชีวิตของคุณด้วยนะคะ เป็นชีวิตที่สูงขึ้น energy ดีขึ้น ก็คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่คือ high เลยอะ high high so ไปเลยนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ เลิศค่ะ นี่คือรักที่ดีที่สุด รักที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับชีวิตของคุณแล้วนะ ชาวธนู อย่าได้สงสัยหรือกังวลใจอะไรไปเลยนะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ คุณจะถูกเชียร์ให้ความรักครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะถูกยอมรับหรือว่าถูก support นะคะ ถูก support จากคนรอบตัวคนรอบข้างแรงเชียร์ เพราะฉะนั้นก็ เชื่อมั่นนะคะ ในคนรอบข้างที่เขาเชียร์คุณ ด้วย เพราะว่าแม่หมอมองว่าชาวธนูอาจจะมีปัญหาหรืออาจจะมีติดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของอายุหรือความต่างวัยหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะสงสัยอะไรบางอย่างในตัวเขา หรือบางทีอาจจะไม่เชื่อมั่นก็ได้ว่าเอ้ยมันเป็นจริงหรอ มันเกิดขึ้นจริงๆหรอ เขาจะจริงใจกับคุณ เขาจะยกระดับคุณ เขาจะยอมรับในตัวคุณได้หรอ บางทีเนี่ยคุณอาจจะสงสัย แต่ขอให้คุณได้เชื่อเถอะนะคะว่าตัวของคุณนั้นได้ถูกยอมรับนะคะ ยอมรับจากเขา ยอมรับในสังคมของเขา แล้วก็ เพื่อนๆของคุณก็จะสนับสนุนคุณแล้วก็เชียร์คุณ ก็จงทำนะคะ ตามแรงเชียร์นั้นเถอะชาวธนูนะแม่หมอขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปนะคะ จากหน้ามือพลิกผันไปเลยค่ะ